สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับร้านตี๋น้อยตกปลาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆครับมาตามคำเรียกร้องนะครับ ต้องขึ้นมาข้างบนนะครับมาถ่ายให้กับลูกค้านะครับ เพราะว่าลูกค้าซื้อคันโมโจ้นะครับ7ฟุต3 spinning นะครับ weight 10 17นะครับ ก็ขอให้ถ่ายนะครับ ตอนแพ็คให้หน่อยนะครับ ถ่ายแล้วก็ลงให้ดูหน่อยนะครับว่าแพ็คยังไงนะครับ เพราะว่าลูกค้านะครับอยากเห็นนะครับ แล้วก็เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าด้วย ก็จัดให้นะครับพี่ๆครับ เดี๋ยวด้านหลังนะครับจะเป็นน้องนะครับที่จะแพ็คให้นะครับพี่ๆครับ ส่วนเรื่องคันนะครับ เราก็ทำประกันให้อยู่แล้วนะครับ ประกันการขนส่งนะครับ กับบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ ซึ่งเราก็ใช้บริการอยู่ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่เคยมีนะครับคันแพงๆนะครับ ตั้งแต่ส่งมาก็ยังไม่มี เรื่องของการชำรุดเสียหายนะครับ หรือว่าได้ใช้การเคลมสินค้านะครับ ตามวงเงินที่ได้ทำประกันไป เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันนะครับว่าน้องนะครับจะมีการแพ็คยังไงกันบ้างนะครับ ก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะครับ แล้วก็ถ่ายให้กับลูกค้าแล้วก็พี่ๆนะครับ ได้ชมถึงการแพ็คคันเบ็ดของทางร้านด้วยนะครับพี่ๆครับ ไปกันเลย วันนี้ก็จะแพ็คกันมีโซเดียสนะครับ6ฟุต10 weight 86 นะครับ Mermaid Super Series 10 ฟุตนะครับ ตัวนี้เราก็จะเป็นแอร์เกียร์นะครับไทเทเนียม6ฟุต8 weight 10 20 นะครับแล้วก็จะเป็นโมโจ้นะครับ ตัวนี้ที่ลูกค้าขอดูนะครับ weight 10 17 นะครับ ตัวนี้ weight 10 17 นะครับ7ฟุต3 medium heavy fast นะครับ ปลายจะออก fast นะครับ อ่ะเดี๋ยวแพ็คคันนี้ก่อนก็ได้ครับกวางครับ ท่อแล้วก็นะครับ นี่เราก็ตัดแล้วก็เขียนไว้หมดแล้วนะครับ ว่าคันเป็นของรุ่นไหนบ้างนะครับ นี่นะครับโซเดียสโมโจ้7ฟุต3โซเดียส86นะครับไทเทเนียม10 20นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Mermaid Super Series นะครับ เดี๋ยวให้ชมขั้นตอนการทำนะครับ เอาละครับพี่ๆครับ นี่เราก็จะมาแพ็คคันโมโจ้กันครับ อันนี้เราพันปลายไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ เราพันปลายไว้แล้วนะครับ ที่เราจะห่อคันนะครับ นี่ลูกค้าขอให้ถ่ายให้ชมนะครับ นี่เราห่อไว้นะครับ นี่นะครับ เราใช้บับเบิล ห่อหลายรอบนะครับตัวนี้คันโมโจ้จะเป็นคันที่ไม่มีซองให้นะครับพี่ๆสายโมโจ้นะครับวัยรุ่นเมกาน่าจะทราบกันดีนะครับ นี่เราก็ห่อให้ นะครับ และที่สำคัญนะครับ นี่ให้ดูงานอีกทีนึงนี่นะครับแวบ แล้วก็รับประกัน5 ปีวารันตีนะครับ แวบนี่เราก็เขียนไว้แล้วนะครับ นี่ วันที่แล้วก็รุ่นนะครับวารันตี5 ปี นะครับจากบริษัท นี่นะครับห่อสวยๆเลย วารันตี5 ปีการใช้งานนะครับแล้วก็ทำประกันการขนส่งให้ด้วยนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เราก็ จะใส่กับท่อนะครับ ท่อเป็นท่อ3นิ้วนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับ เราก็ จะปิดด้วยกระดาษนะครับแล้วเราต้องไปแกะที่ไปรษณีย์นะครับเพื่อตรวจเช็คความเรียบร้อยกับเจ้าหน้าที่ในการทำประกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ วันนี้ก็ถ่ายให้พี่ๆได้ชมประมาณนี้นะครับพี่ๆครับ วันนี้เราจะเช็คคันนะครับ เราทำประกันวงเงินไว้ 5,500 นะครับ ให้เจ้าที่ดูก่อนนะครับว่าคันสมบูรณ์นะครับ แล้วก็จะเช็คร่วมกันนะครับ ว่าคันนั้น ไม่หักนะครับ อันนี้เป็นคันโมโจ้นะครับ 5,500 บาทนะครับ รวมประกันนะครับเต็มวงเงินนะครับถ้าเกิดในกรณีที่คันหักนะครับหรือจากการขนส่งนะครับ ของไปรษณีย์นะครับเราก็จะเคลมได้เต็มวงเงินคันเบ็ดเลยนะครับอันนี้เราก็เช็คเรียบร้อยแล้วก็จะปิดนะครับ คันแพงเราจะทำประกันให้นะครับ เราก็จะคุยกับลูกค้านะบอกลูกค้านะครับว่าเราจะทำประกันให้นะครับ อันนี้เจ้าหน้าที่ก็จะเช็คเรียบร้อยนะครับ ถ้าเป็นคันตัวถูกๆที่ไม่แพงมากเราก็จะไม่ได้ทำประกันนะครับ เพราะว่าประกันไปรษณีย์นั้นนะครับเริ่มต้นที่ 2,000 บาทอยู่แล้วนะครับ คันถ้า เสียหายแล้วก็เคลมได้นะครับก่อนหน้านี้นะครับก็มีกรณีเคลมคัน ปริ้นดิเรกไปแล้วนะครับอันนี้ก็ เราทำประกันเพิ่มในคันที่ราคาแพงๆเนี่ยนะครับเพื่อความปลอดภัยของสินค้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากพี่ๆนะครับ พี่ๆที่สนใจกับอุปกรณ์ตกปลาสามารถสั่งซื้อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทางการติดต่อ แล้วก็เลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ตี๋น้อยตกปลานะครับ เข้าไปใน Google พิมพ์ตี๋น้อยตกปลาก็จะเจอเว็บไซต์ Facebook ของทางร้าน พี่ๆเข้าไปเลือกชมสินค้า ชมสเปค แล้วก็ราคาของสินค้าทางร้านได้เลยนะครับ แล้วพี่ๆก็แคปหน้าจอนะครับ แคปรูปภาพ แล้วก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นทาง Line Line แอด Facebook เพจของร้านนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอย ให้ข้อมูลนะครับ คอยตอบคำถามให้กับพี่ๆนะครับ แล้วก็จะเช็คสินค้า แจ้งยอด แพ็คสินค้า แล้วก็จะส่งให้พี่ได้ทันใช้งานอย่างแน่นอนนะครับพี่ๆครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับ สวัสดีครับ